สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เรื่องสมุนไพรบ่มีกฎตายโตนะพี่น้องว่า อันนี้ต้องรักษาอันนั้นโดยเฉพาะบ่แมนเขาปรับสภาพได้ตามสรรพคุณของสมุนไพรตัวนั้นๆนะ <laughs> อีสานบ่เจ้าก็บ่ได้เป็นหมอเป็นอาจารย์บ่เป็นหยังทั้งสิ้นนะ แค่เป็นผู้อยากเรียนรู้แล้วก็เป็นผู้แค่อยากมาเอาให้พี่น้องได้รับรู้น้ำเท่านั้นเองนะเพื่อพี่น้องโดยเฉพาะนะนี่คือจุดประสงค์หลักของอีสานบ่เจ้านะครับเด้อสูตรนี่ง่ายสูตรนี่ดีสำหรับพี่น้องทุกคนนะแบบพื้นบ้านเฮาเรื่องปวดแขวปวดฟันนะมันมีหลายวิธีกันแล้วกันนะนะ <laughs> แต่ว่านี่ง่ายๆแต่ว่าหายได้อีหลี สมุนไพรที่หาง่ายมีน้ำครัวเรือนทุกบ้านทุกหลังต้องมีนะแล้วก็เฮ็ดได้แล้วก็หายหายนะครับหาย <laughs> เรื่องปวดแขวถามอีสานบ่เจ้าโลดนะบ่ต้องไปถามทันตพงทันตแพทย์อย่าง <laughs> นะอันนั้นบ่ไปยุ่งกับเขานะ <laughs> นี่ สูตรดีดีกว่าด้วยดีกว่าแผนปัจจุบันบ่ต้องไปเสียเงินเสียตังค์นะบ่ต้องไปเสียเวลาบ่ต้องไปคุยกับผู้ใดเฮ็ดอยู่บ้านเจ้า <laughs> เบิ้งว่าที่นี่อีสานบ่เจ้าสิบอกวิธีเฮ็ดวิธีทำแล้วก็หายแบบ เบิ้งอุปกรณ์เฮาก่อนว่ามีหยังแน่ อ่ะ โคก โคกกระสาก <laughs> มีทุกบ้านฮะมีทุกบ้าน <laughs> แล้วก็กระเทียม นะกระเทียมธรรมดานี่แหละบ่มีหยังวิเศษวิโสแค่หัวกระเทียมนะครับ <laughs> เจีย <laughs> เกลือเกลือนะครับเกลือ มีครบทุกอันอยู่แล้วแต่ละบ้านแต่ละเฮือนนะครับสามอย่างนี่เบิงวิธีวิวิธีทำแบบที่นี่นะครับด้วยอุปกรณ์เขาครบแล้วนะ ครกกระเทียมใส่ลงไป <laughs> ใส่โคกเรียบร้อยนี่คือยาแก้ปวดแขวปวดฟันเด้อพวกแขวแมงนี่หายเตลิดเปิดเปิงไปเบิดแหละ เจอสูตรสมุนไพรบ้านเฮาในครัวบ้านเฮานี่ใส่เกลือไปน้อยนึงพี่น้องนะ นี่ใส่เกลือตำ ตำให้เข้ากันนะพี่น้องนะ ระหว่างเกลือกับกระเทียม เบิ่งดีๆนะสูตรนี่นะหาย หายอีหลีหายแน่นอนละเอียดเข้ากันจังซี่นะพี่น้องนะบัดนี้นี่เบิ่งขั้นตอนต่อไปตักไอ้กระเทียมตำเรียบร้อยเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นคำ เฮ็ดเป็นคำพอพอใส่แขวนี่เด้อบ่ต้องไปเฮ็ดใหญ่ ประมาณจังเสียพี่น้องนะแล้วก็ห่อห่อห่อด้วยผ้าก๊อซ นี่ผ้าก๊อซนะครับ แล้วก็เฮ็ด จังซี่เลย เฮ็ดเป็นคำเป็นคำ นี่ครับ นี่นะคือผ่าก๊อตห่อกระเทียมตำผสมเกลือนะครับเขาปวดแขวเล่มใดซี่ใดนะเขาก็เฮ็ดยัดเข้าไปขบไว้ขบกัดไว้ประมาณสามนาทีบอกไว้ก่อนนะพี่น้องครั้งแรกนี่สิแสบ ฮ้อน ปวดนะแสบฮ้อนปวดเลยแหละนะแต่ว่าก็ทนเอาจากน้อย <laughs> เพื่อความสบายบ่กี่นาทีเองภายใน สิบนาทีนี่จบ finish ไว้เลยเนี่ยพี่น้องนะ กัด กัด สามนาที สามนาทีนะครับครั้งแรกนะสามนาทีทำครั้งแรกสามนาที กัดไว้ <laughs> รสชาติของมันก็สิออก ฮ้อนเผ็ดแล้วก็เค็มนิดๆนะครับแต่ว่าบ่เป็นอย่างนะหลังจากเขาขบไว้ในแขวแล้วประมาณสามนาทีเขาก็ออกนะ เอาออก สำหรับคนที่ปวดนี่นะพี่น้องช่วงแรกสิกินหยังบ่ได้สองสามชั่วโมงแรกนี่กินหยังบ่ได้นะ กินของเผ็ดก็บ่ได้นะอันนี้เลยกินได้แต่น้ำ <laughs> เคี่ยวหยังก็บ่ได้มันสีซามันสีนั่นนะนะครับแล้วผ่านไปอีกประมาณจากยี่สิบถึงสามสิบนาทีเขาก็เฮ็ดแบบเก่าเนี่ยพี่น้องขบไว้อีกเอาขบไว้อีกคือเก่านะอีกประมาณสามนาทีคือเก่านะนี่นี่คือสูตรเด็ดสูตรสุดยอดของการบ่มีปวดแขวอีกต่อไปแล้วนะเอาพวกแขวแมงนี่ บ่ได้กินแขวดอกต่อไปอ่ะ <laughs> สองเที่ยเฮ็ดครั้งหนึ่งสองเทื่อห่างกันยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีเท่านั้นนะพี่น้อง อันนี้ควรเฮ็ดก่อนนอนเพราะว่า เขาบ่ได้ไปใส่เขาบ่ได้กินอีหยังนะครับเฮ็ดกินข้าวยามแลงนี่กินข้าวเรียบร้อยเฮ็ดนั่นนะแล้วก็นอนตื่นมาเมื่อเช้ามานี่บ่มีปวดบ่มีเจ็บกินตำส้มกินเผ็ดกินแก้วปลาแดกกินอิหยังก็ได้ของเผ็ดๆได้เบิดการันตีนี่ แขวแมงแขวปวดนี่ จบใน สมุนไพรในครัวบ้านเจ้านั่นแหละบ่ต้องไปเสียตังค์บ่ต้องไปเสียค่าโง่ให้ผู้ใด ของเฮาเฮ็ดได้อันนี้การันตีว่า พันเปอร์เซ็นต์นะบ่ร้อยดอก อืมพันอันนี้คลิปนี้อีสานบ่เจ้าเฮ็ดมาเพื่อพี่น้องเป็นทางเลือกนะครับอันนี้ถ้าบ่เซาเม่นมาดาดาดาเลยเนี่ยดาอีสานบ่เจ้าเนี่ยถ้าบ่เซานะครับเชิญครับ ยอมรับ แต่ต้องเฮ็ดตามที่อีสานบ่เจ้าบอกก่อนเด้อจังเม่นมาดา <laughs> ถ้าบ่ทันเฮ็ดอย่าฟ้าวครับอย่าฟ้าวเฮ็ดก่อน อยากรู้เรื่องสมุนไพรต้องช่องอีสานบ่เจ้าเท่านั้น สวัสดีครับ